สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันเสาร์ที่ 5 มกราคม 2562 นะครับ ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ ทุกเรื่องที่คุณต้องฟัง ข่าวสารเมืองจันทร์ในรอบ 1 วันเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้เหมือนเดิมกับกระผมอภิวัฒน์ทิวคู่ รับหน้าที่นำข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีมาเล่าให้กับท่านผู้ชม รับชมกันแบบนี้ทุกๆวันผ่านข่าว My News ทางช่อง My Cable แห่งนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 20:15 น.โดยประมาณครับท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นข่าวแรกของเราครับเป็นการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือ โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรชาวสวนยางภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรี ตัวแทนเกษตรกรมั่นใจหากรัฐบาลเดินหน้าตามนโยบายที่วางไว้ราคายางสูงขึ้นแน่นอนครับ ในโอกาสนี้นะครับนายกฤษฎา บุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาเป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือ โครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนภาคตะวันออกณหอประชุมที่ว่าการอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีเมื่อวันศุกร์ที่ 4 มกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งนายเกรียงไกร เทพินอารักษ์ที่ปรึกษาเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยยื่นหนังสือเปิดผนึกสนับสนุนและชื่นชมการแก้ปัญหาราคายางพาราของรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องการแปรรูปการนำน้ำยางของชาวบ้านนะครับมาทำถนนยางพาราหมู่1 กิโลเมตรและโครงการหมอนยางพาราที่ชุมนุมสหกรณ์บูรพามีศักยภาพและความพร้อมในการผลิตหมอนและที่นอนยางพาราซึ่งจะสร้างงานสร้างรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางทั้งทางตรงและทางอ้อมดูดซับปริมาณน้ำยางพาราของเกษตรกรออกจากระบบได้จำนวนมหาศาลซึ่งจะส่งผลกระตุ้นให้ราคายางพาราขยับตัวสูงขึ้นไม่น้อยกว่า 20 บาทอย่างแน่นอน และจากมาตรการดังกล่าวนะครับได้มีการส่งผลทางจิตวิทยาแก่กลไกการตลาดโดยขณะนี้นะครับราคายางได้ขยับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและหากเดินเครื่องจักรผลิตหมอนยางพาราที่นอนยางพาราและการนำน้ำยางพาราเข้มข้นมาทำถนนยางพาราเดินหน้าได้จริงการแก้ปัญหาราคายางตกต่ำก็จะส่งผลที่ดีต่อเกษตรกรชาวสวนยางอย่างแน่นอนครับ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีการมอบเงินช่วยเหลือโครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางภาคตะวันออกที่จังหวัดจันทบุรีครั้งนี้เป็นการสร้างความมั่นใจและสร้างขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นอย่างมากโดยนายเยี่ยมถาวโรฤทธิ์รักษาการผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายวิทุรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำเกษตรกรชาวสวนยางจาก 4 จังหวัดภาคตะวันออก คือจังหวัดจันทบุรี ตราด ระยอง ฉะเชิงเทรากว่า 500 คน ให้การต้อนรับ ซึ่งทางนี้โครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางภาคตะวันออก ต้องการสร้างความเข้มแข็งและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเกษตรกรชาวสวนยาง และช่วยเหลือค่าครองชีพแก่คนกรีดยาง โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางประกอบด้วย เจ้าของสวนยาง ผู้ทำสวนยาง ผู้เช่าสวนยางและคนกรีดยาง ในสัดส่วน60%ต่อ 40 อัตราไร่ละ 1,800 บาทต่อไร่ ที่มีสวนยางเปิดกรีดไม่เกิน 15 ไร่ โดยสนับสนุนเจ้าของสวนยางพารา 1,100 บาทต่อไร่ สนับสนุนค่าครองชีพคนกรีดยาง 700 บาทต่อไร่ โดยเกษตรกรชาวสวนยางที่เข้าร่วมโครงการ จะต้องเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียน เกษตรกรชาวสวนยางก่อนวันที่ 14 พฤศจิกายน 2561 สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับท่านผู้ชมครับ มีเกษตรกรชาวสวนยางที่มีสิทธิ์แจ้งเข้าร่วมโครงการจำนวน 2,102 ราย เป็นเงินกว่า 21 ล้านบาท โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ 7 มกราคมนี้นะครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับรัฐบาลนะครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เกษตรกรชาวสวนยางพารา และติดตามสถานการณ์ด้านการตลาดราคายางอย่างใกล้ชิด รวมทั้งออกมาตรการแก้ปัญหาด้านราคามาโดยตลอด พร้อมยกระดับราคายางให้เป็นไปตามที่ทุกคนคาดหวัง นอกจากนี้ยังได้วางแผนการพัฒนาการเกษตรไว้ 3 ด้าน คือการลดต้นทุนการผลิต ให้ความรู้ การทำเกษตรรูปแบบใหม่ มุ่งเน้นด้านการตลาด รวมถึงการมุ่งเน้นด้านการตลาดให้นำส่งออก ให้เกิดความสมดุล ระหว่างอุปสงค์และอุปทาน เดินหน้าโครงการทำถนนยางพารา ที่ให้ท้องถิ่นสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเกษตรกร และส่งผลให้ราคายางขยับขึ้นสูงขึ้น และจากเดิมนะครับมาตรการตามแนวนโยบายของรัฐทำให้วันนี้ราคายางเนี่ยขยับตัวเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้ว และในวันที่ 11 มกราคมนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะนำทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าหารือร่วมกับนายกอบจ.ทั่วทั้งประเทศ เพื่อกำหนดมาตรการวางแผนกรอบวิธีการดำเนินโครงการถนนยางพารา เดินหน้าโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราให้มีรายได้สูงขึ้น อันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศทั้งระบบครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้มอบหมายให้ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ มาทำหน้าที่เป็นประธานดูแลการมอบเงินค่าช่วยเหลือปัจจัยการผลิตของพี่น้องชาวสวนยางของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นที่อื่นไม่ว่าในจังหวัดภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคใต้นะครับ ก็มีการทยอยจ่าย เงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตยางไร่ละ 1,800 บาทไม่เกิน 15 ไร่พร้อมเพรียงกันแล้วนะครับมาเวลา 1 อาทิตย์ก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้ลงทะเบียนไว้กับการยางแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถไปยื่น ขอรับเงินค่าปัจจัยช่วยเหลือไร่ละ 1,800 บาทได้ที่สำนักงานการยางของแต่ละอำเภอนะครับ 1,800 บาทเนี่ยเป็นค่าของเจ้าของสวนยาง 1,100 บาท ส่วนอีก 700 บาทนั้นเป็นค่า แรงงานของที่ไปจ้างการผลิตจ้างการกรีดยางครับ การจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทนั้นเป็นมาตรการช่วยเหลือเยียวยา เบื้องต้นแก่พี่น้องเกษตรกรที่ลงทุนทำสวนยางนะครับส่วนเรื่องการรักษาเสถียรภาพราคายางนั้น รัฐบาลมีโครงการที่จะเพิ่มการใช้ยางภายในประเทศให้เพิ่มมากขึ้นโดยขณะนี้กำลังดำเนินการทำถนนนะครับ1หมู่บ้าน1กิโลเมตรด้วยถนนดินลูกรังอัดแน่นผสมด้วยยางพาราเรียกว่าถนนพาราซอยซีเมนต์นะครับ1กิโลเมตรเนี่ยจะใช้น้ำยางสดไม่ต่ำกว่า 13 ถึง 14 ตันต่อ 1 กิโลเมตร เพราะนั้นถ้า 80,000 กิโลเมตรเนี่ยก็ต้องใช้น้ำยางไม่ต่ำกว่า 900,000 ถึง 1 ล้านตันนะครับก็จะทำให้ปริมาณยางที่เราต้องส่งออกแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยแล้วส่งออกยางพาราขณะนี้ราคาไม่ดีก็เอากลับมาใช้ภายในประเทศก็จะทำให้ยางพาราในประเทศเนี่ยมีเสถียรภาพดีขึ้นก็ฝากเรียนชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับยางพารา
สถานการณ์ราคายางพาราขณะนี้เราเริ่มโครงการมาได้ เกือบ2 เดือนเนี่ยราคายาง ชั้น3ยางแห้งชั้น3นะครับเดิมกิโลกรัมละประมาณ39 บาทและ40 บาทวันนี้ราคาล่าสุดขึ้นไปเป็นที่ 44 ถึง 45 บาทโดยเฉลี่ยแล้วนะครับคิดว่าราคายางน่าที่จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นไปตามเป้าหมายที่ทางรัฐบาลวางไว้นั่นคือให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่ประสบการขาดทุนในการทำสวนยางครับ
ครับแล้วท่านอยากมีอะไรฝากเตือนถึงฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไหมครับในช่วงนี้
ครับก็อยากจะฝากอย่างนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องที่มีสวนยางอายุครบ 25 ปีก็ขอเชิญชวนให้ปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นนะครับแต่ก็ยังได้รับความช่วยเหลือจากการยางแห่งประเทศไทยเหมือนเดิมถามว่าทำไมต้องปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นขณะนี้ต้องยอมรับความจริงว่าสถานการณ์ในตลาดโลกเนี่ยความต้องการยางพาราไปใช้ทำสิ่งก่อสร้างหรืออุปกรณ์ต่างเนี่ยลดลงเนื่องจากเรามีราคาน้ำมันดิบลดลงคนก็หันกลับไปซื้อหรือใช้ยางสงเคราะห์มากกว่าใช้ยางธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับขณะนี้เรามี ปริมาณพื้นที่ปลูกยางในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนนะครับที่อายุครบ 25 ปีเนี่ยไปปลูกพืชอื่นที่ยังเป็นความต้องการตลาดไม่ว่าจะเป็นโกโก้มะพร้าวน้ำหอม หรือปลูกพืชล้มลุกแซมสวนยางก็จะทำให้พี่น้องมีรายได้มั่นคงนะครับ ไม่พึ่งพาแต่เรื่องยางอย่างเดียว ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยครับ